ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ออกมาตกปลากันเถอะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่ง เพิ่งไปส่งเพื่อนโปปอนกลับไปที่ควีนนะครับ ตอนนี้จาก็ได้โอกาสตื่นเช้าเลยทีเดียวนะครับ ส่งเพื่อนเสร็จกลับมาตกต่อเลย หลังจากเมื่อวานน้ำค่อนข้างจะขุ่นนิดนึงนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะเคลียร์มากขึ้น เนื่องจากมันพัดตะกอนออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้จ่าได้รับการแจ้งเหตุนะครับ จุดเกิดจากอ่าวังวนคนขี้เบ็ดนะครับ คู่กรณีก็เป็นน้องปลากับตะขอนะครับ เกิดการชนกันเกิดขึ้นนะครับ หลุดไปแล้วฮะ รู้ใช่ไหมว่า ได้ตัวอีกแล้ว เรนโบว์นะครับ so beautiful ตัวนี้เหมือนมีแผลตรงด้านหลังเห็นปะ ไม่รู้ไปโดนอะไรกัดมานะครับ สีสันสวยสดใสมาก ไซส์สวยจริงๆเลยวันนี้นะครับ อากาศดีมากๆครับผมหลังจากที่เมื่อวานมากับโปปอน ที พี ที นะครับ ทำไมถึงเรียกว่าโปปอน ที พี ที โปปอน T ก็คือทำ P ก็คือปลา T ก็คือตก โปปอนทำปลาตกบ่อย ไม่รู้จ่าจะทำตกหรือเปล่านะครับอุ้ยอย่า อย่า โอเคครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันไปนะครับเฮ้ย อย่า อย่า นี่ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ so beautiful thank you ครับ เราจะพาทุกท่านไปทำบุญปล่อยปลานะ ตามมาเร็ว อุ๊ย ตามมาเร็ว วันฟ้าสดใสครับ วันนี้ใส่บูทนะฮะ ได้ลงลุยมานิดหน่อย แนะนำให้ทุกท่านเอาบูทมานะครับ เฮ้ย เราจะทำบุญปล่อยปลากันนะครับ โอ้ย ให้เขาหายใจแป๊บ เห็นว่าเหงือกมันพังงาบพังงาบเห็นปะ Feel so good on hand นะครับ ตัวมันนิ่มๆ สีมันสวยมากๆนะครับ ผมชอบ เรนโบว์ ที่สุด แล้วก็อยากจะได้บรูคเทาเหมือนกันนะครับ เป็นปลาที่สวย เสน่ห์ของมันเหรอครับ นี่ครับ บรรยากาศ และ ได้ปลานะครับ บ๊ายบาย